คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันนะครับ ก็หลังจากหยุดไป 2 วัน ก็พาครอบครัวไปเที่ยวบนดอยนะครับ ไปม่อนแจ่มมาก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ทำคลิป VIP นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปลุยเปิดเดือนพฤษภาคมแบบสวยๆกันครับผม ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์นะครับทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมอิตาลีซีเรียนะครับ ลงแข่งขันเวลา 2 ทุ่มตรง เป็นการพบกันระหว่าง AC มิลานเปิดบ้านรับการเยือนของฟิออเรนติน่านะครับ ก็คู่นี้นะครับเป็นแมตช์สำคัญอีกแมตช์หนึ่งนะครับ เจ้าบ้าน AC มิลานนั้นลุ้นแชมป์กับอินเตอร์มิลานนะครับ โดยมีคะแนนนำอยู่ 2 แต้มนะครับ เตะเท่ากัน ก็คืนนี้ AC มิลานเตะก่อนนะครับ ส่วนอินเตอร์นั้นเตะคู่ดึกนะครับ ก็ AC มิลานนั้นมีแรงจูงใจนะครับ มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ที่ต้องชนะนัดนี้เพื่อที่จะ ได้แชมป์นะครับครองแชมป์นำจากฝูงต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ ตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้าน AC มิลานลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 34 เกม ชนะ 22 เสมอ 8 แพ้ 4 ยิงได้ 60 เสีย 30 มี 74 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับ ลงแข่งขันไปแล้ว 34 นัด ชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ 12 ได้ 54 นะครับ เสีย 46 มี 56 แต้มอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง ก็สถิตินะครับ 10 ครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 5 เสมอ 2 และก็แพ้ 3 การันตีการมี 2 ประตูไปถึง 80% เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้าน AC มิลานต่อ 0.75 จ่ายน้ำ 0.82 ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ 1.08 ให้ทีมเยือนนะครับ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้าน AC มิลานเป็นฝ่ายต่อ 0.75 หรือว่าครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 2.75 จ่ายน้ำ 1.18 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.78 ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลานะครับก็ยังอยู่ที่ 2.75 จ่ายน้ำ 0.96 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.94 ให้ฝั่งต่ำนะครับก็2ลูกครึ่งควบ3นั่นเองครับ เรามาดูราคาพูนะครับราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.67 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.60 พูทีมเยือนชนะจ่าย 5.25 นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ ปรับลดลงนะครับเหลือ 1.62 พูเสมอเต็มเวลาปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย 4.00 พูทีมเยือนชนะก็ยังจ่าย 5.25 นะครับ ก็จากเรทราคานี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่า ราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.62 ของบอลที่ต่อครึ่งควบลูกก็ยังการันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนั้นจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลานะครับยังจ่ายถึง 4.00 ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อสนับสนุนให้มีสกอร์นะครับดังนั้นนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก AC มิลานครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่ม VIP ฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์นะครับทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะครับรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้เปิด วันแรกของเดือนพฤษภาไปอย่างสวยงามนะครับ ขอบคุณครับ